สวัสดีค่ะ Toyota Corolla Altis นะคะ รถสวยๆ ค่ะ เป็นรถยนต์ปลดป้ายนะคะ ราคาถูกค่ะทุกท่าน 45,000 บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ เป็นรถยนต์ปลดป้ายนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องดีเกียร์ดีขับขี่ได้ปกติช่วงล่างดีสีสวยล้อแม็กสวยนะคะ แอร์เย็นภายในดูดีค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะ ภาษีพรบปี 64 ยังต่อกันได้ปกตินะคะ ใช้เชื้อเพลิง 2 ระบบค่ะ ได้ทั้งน้ำมันและ LPG น้ำมันต้องไปไล่ระบบกันใหม่นิดหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ ล้อแม็กขอบ 17 พร้อมยางดอกดีๆนะคะ ก็ยังใช้งานกันได้ยาวๆไปค่ะทุกท่าน ชุดแต่งรอบคันเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ 45,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจคันนี้ไปดูรถได้ที่พุทธมณฑลสาย2ซอย 19 กรุงเทพมหานคร หากสนใจแต่ไม่มีเวลาที่จะเดินทางไปรับรถด้วยตนเองนะคะ ทางด้านผู้ขายมีบริการส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ แต่เงื่อนไขนั้นเป็นไปตามที่ตกลงกันนะคะ โทรติดต่อโทรคุยกันได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ